หน่อยแน่ยายลูก GM คนโปรดคนใหม่ เมื่อก่อนฉันก็ไม่ต่างจากเธอหรอกนะ เมื่อก่อนน่ะฉันแค่เหนือกว่าเธอด้วยซ้ำเธอมันก็เป็นแค่อีผีเสื้อปีกหักโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ช่วงต้นเกมหนึ่งกลางเกม ยกหน้าที่ทำ damage ให้เธอก่อนแล้วกันนะยายลูก ถ้าเกิดว่า late game เมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวฉันจะกลับมาทวงตำแหน่งของฉัน ตำแหน่งที่มันควรจะเป็นของราชินีผู้นี้แต่เพียงคนเดียว เข้าใจไหม ฮะ แต่ว่าฉันต่อให้ก็แล้วกันนะ เก่งทั้งน่ารัก อย่างเธอน่ะเหรอที่คุณพ่อเลือกเธอน่ะมันก็เป็นเพราะว่าเธอเป็น mage แค่นั้นแหละ เธอมันมี damage ต้นเกมก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่า late game เมื่อไหร่ damage ฉันก็ไม่แพ้เธอหรอกนะ รู้ไหมว่าการกลิ้งยิงของฉันทีนึงอ่ะถ้าเกิดมันติดคีขึ้นมาตั้ง5,000เลยนะ อย่างเธอชักเท่าไหร่กันเชียวอ่ะ ลูก carry จะตายหรือเปล่าไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยจินตลาด้วยจำนาราย่าฟิกโหดเจอนาราย่าฟิกโหดและแก๊กดึงโหดและจังหวะนี้นาราย่าเอ้ยไม่ใช่จินตลาจุกจุกจุกไงเจอจินตลาสเต็ปเข้าไป ฮ่าฮ่าไม่ตายรอดยังไงกันนะ ชิบหาย มันล่อไงมันล่อเป็นแผนเนี่ยเอ้ยไอเอาดึงกูโดนแต่กูไอ้เหี้ยคนอยู่เป็นสิบดึงโดนแต่กูจะบ้าจะบู้เว้ย หลองของมึงจริงๆเลยเอาไปดีเอาไปแดกไอ้ลูก GM แย่งตำแหน่งฉัน ฉันอดีตลูก GM เลยนะ
แกมันก็เป็นได้แค่ คนโปรดของคุณพ่อในปัจจุบันเท่านั้นแหละ
มันกูอินอะไรอะ มันกูอินอะไรอะ <laughs> เล่นแล้วเข้าถึงบทบาท เฮ้ยหรือว่าต้องเล่นแบบเข้าถึงบทบาทว่ามันถึงจะ damage แรงเมื่อกี้ยิงติดขี้ไง
เล็ง ยิง เฮ้ย
อยู่ดีคิกซี่ก็หายไป เดี๋ยว คิกซี่อยู่ทีมกูนี่หว่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้คิกซี่ที่กูยิงทิ้งไปตอนนั้นมันใครอะ
หนักนะมึงอะ
แล้วก็ตาย เฮ้ยเฮ้ยหรือรอดกันนะเฮ้ยรอดได้ยังไงอ่ะแบบนี้ต้องไปช่วยสักหน่อย ไปหาคิวปึ๊บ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 นนได้ไหมได้สวยทำดีมาก ไปลูก GM มึงไปตาย
เดินไปตายเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอมันก็เป็นแค่ไอเด็กคนโปรดของคุณพ่อคนใหม่เท่านั้นแหละ เธอมันไม่มีวันเทียบฉันได้หรอก เข้าใจไหม ฮะ
เกลียดเสียงตัวเองไว้เหี้ย
ทำไมกันล่ะ ทำไมกันทำไมต้องทำร้ายจินตลาด้วยอะไม่แบ่งให้สักคิวหน่อยเหรอ ขาด หน่อยแน่ยายลูก GM คนโปรดคนใหม่เมื่อก่อนฉันก็ไม่ต่างจากเธอหรอกนะเมื่อก่อนน่ะฉันเคยเหนือกว่าเธอด้วยซ้ำเธอมันก็เป็นแค่อีผีเสื้อปีกหักที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ แบ่งเลย มีใครฟังอยู่ไหม ลืมไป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  เข้าใจ ตกใจว่ะ โอ้ย โอ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ ได้เลย เลงยิงโอ้ยเดี๋ยวอยู่ใกล้ใกล้แก๊กไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เดี๋ยวโดนดึงเข้าไปไม่ตลก เฮ้ยนัดนี้ไม่โดนอีกแล้วอีคิกซี่มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เฮ้ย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  เกือบเกือบเกือบ จังหวะนี้กิ้งออกไปยิงไม่แรงยังไม่แรงยังไม่ขี้ถ้าขี้น่าจะแรง ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนตอนนี้เรายังไม่แรงทุกคนต้องรอ late game กัน ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมก็ ยกหน้าที่ทำ damage ให้เธอก่อนแล้วกันนะยายลูก GM ถ้าเกิดว่า late game เมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวฉันจะกลับมาทวงตำแหน่งของฉันตำแหน่งที่มันควรจะเป็นของราชินีผู้นี้แต่เพียงคนเดียวเข้าใจไหม ฮะ กูนอนฝันร้ายแน่เลยวะเฮียถ้าเกิดว่าเสียงนี้มันไปหลอกหลอนในฝันทำไงอะ ไปแล้วเดอะแฟตกูไปนู่นแล้วแบเรียเลนแบเรียเลนแบเรียเลนฮัจ้าปั๊บ อีกยิงป้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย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 แม่มันตายลูกมันโกรธ หนูน่ะจะแยกทุกอย่างที่เคยเป็นของคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไมค์ หน่อยนะเธอบังอาจ อย่ามาต่อล้อต่อเถียงกับฉันนะยายเด็กบ้ากูเล่นตัวนี้บ่อยๆกูว่ากูอาจจะกลับมาเป็นคนเดิมไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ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 นี่ไงเป็นไงล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าว โอ้ย เก่งทั้งน่ารัก อย่างเธอน่ะเหรอที่คุณพ่อเลือกเธอน่ะมันก็เป็นเพราะว่าเธอเป็น mage แค่นั้นแหละเธอมันมี damage ต้นเกมก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่า late game เมื่อไหร่ damage ฉันก็ไม่แพ้เธอหรอกนะรู้ไหมว่าการกลิ้งยิงของฉันทีนึงเนี่ยถ้าเกิดมันติดคีขึ้นมาตั้ง5,000เลยนะอย่างเธอสักเท่าไหร่กันเชียว ล้วง carry จะตายเปล่าไม่ใช่ล้วงแทงจะตายเปล่า carry แหมมึงติเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย ยิงก่อนยิงลาบูบูตายหาไปก่อนฮู้ อ้าวอิมูลาดลาดกู
ไหนไหน ไหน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  อ๋อนานามันอยู่นู่นนะมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น แน่ใจว่าไปช่วย
โอ้ยโอ้ยทำไมดึงโดนแต่ฉันล่ะทำไมไม่ดึงไอ้ลูก GM ตัวปลอมพันนั้นน่ะยืนกันอยู่ทั้งสองคนตะกี้อะ
Meanwhile.
เนี่ยที่อย่างเงี้ยคุณพ่อรักลูกไม่เท่ากันนะคุณพ่อ ที่อย่างเงี้ยตะเกียแก๊กมันควรจะดึงโดนด้วยซ้ำอะแต่ทำไมอยู่ดีโซ่มันก็สั้นลงคุณพ่อคุณพ่อจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงคะคุณพ่อ
มึงเลิกทำหน้าตาแบบนั้นดิไอ้ขี้
ว้าว อีนาตาย่าหน่อยเนี่ยมึงต้นเกมทำอะไรกูไว้ไอแวนไอแวนไอสัตว์เอ้ยไม่ตายด้วยมึงเอ้ย จะบ้าตายกาจะบูกาจะบูกูจะบ้าอ่ะอูอีอูอูอ่ะอ่ะอู ฮะ บัฟฟ้าน่ะเธอไม่วันจะได้แตะมันหรอกนะเพราะมันคือของคู่ของฉันยังไงล่ะ
อืออืออือยิงแก๊กไม่เข้าอู้ ฮึมฮึมกูได้ป้อมปืนเคลื่อนที่แสดงว่าไม่ได้คิวนั่นไงว่าแล้ว แน่ๆอีนี่ อีลูกอีคิกซี่เอาจบแล้ว
ไหนมาดูกันนะคะว่าใครจะได้ MVP ระหว่าง จินตลากับ
อีคิกซี่เนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าไม่น่าได้ทั้งคู่ดูทรงอะถ้าเกิดว่ามันได้ไม่ใช่แล้วถ้ามันได้คือไม่ใช่แล้วถ้าเกิดว่าคิกซี่ได้ MVP นะ
ฮะ ได้ยังไง คุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อรักลูกเท่ากันเลยคุณพ่อหมายความว่ายังไงคะคุณพ่อทำไมอีนั่นมันถึงได้ คุณพ่อไม่รักหนู
เขินนะกูเขินอ่ะ